กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ โดยขั้นแรกคนรักแมวจะพาไปรู้จักกับพวกเทพผู้สร้างโลกกันก่อนครับ คือ Planet Nim หรือโลกทั้งใบรวมถึงจักรวาลจะเรียกรวมกันว่ามิติมูลดัตครับ อันนี้สร้างโดยเอดานะครับ เทพทางฝั่งปกติ ส่วนออบลิเวียนเป็นอีกมิติหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันครับ ทางฝั่งออบลิเวียนนั้นถูกสร้างโดยเดดาครับ ตัวเดดานี่ก็มีอยู่หลายตนครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Daedric Prince ซึ่ง Daedric Prince นี่มีนิสัยอย่างหนึ่งครับ คือชอบถอดจิตข้ามออบลิเวียนมาเสือกในฝั่งมูลดัต คือมูลดัตกับออบลิเวียนไม่สามารถเดินทางไปมาผ่านประตูมิติได้ครับ ต้องสร้างร่างอวตารที่ปลายทางโดยวัตถุดิบของมิติปลายทาง แล้วก็ถอดจิตมาทรงร่างได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งพวก Daedric Prince ก็จะเข้ามาทางศาลเจ้า แล้วก็พวกรูปปั้นบูชานั่นเอง และหนึ่งในนั้นก็คือ Daedric Prince ที่ชื่อว่าเฮอร์ชินีซึ่งเฮอร์ชินีนี่มีชื่อเสียงว่าเป็นเทพแห่งการล่าครับ แต่รู้สึกจะเป็นเทพองค์ใหม่ เพราะว่าถ้าสืบไปในยุคที่สร้างโลกใหม่ๆ ไม่มีปรากฏชื่อของเฮอร์ชินีเลยครับ ซึ่งกว่าชื่อของเฮอร์ชินีจะปรากฏก็ยุคที่สอง โดย Daedric Prince เฮอร์ชินีนี่จะปรากฏตัวในฝั่งมูลดัตทุกๆ หนึ่งพัน ปีครับ ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับหมาล่าเนื้ออยู่เสมอ เขาจะชอบให้พรแก่สาวกที่นับถือหรือว่านักล่าที่เก่งกาจโดยในฝั่งมูลดัตเนี่ยใครนับถือ Daedric Prince จะถือว่าเป็นฝ่ายอธรรมหรือเป็นพวกนอกรีตนะครับ ซึ่งพรที่ว่านั้นก็คือทำให้เป็นมนุษย์หมาป่านั่นเอง ว่ากันว่าเฮอร์ชินี่เนี่ยเริ่มให้พรผู้คนในฝั่งมูลดัตในยุคที่สองนั่นเองครับ พร้อมกับการตั้งภาคีแสงอุษาสีเงิน หรือในเกมจะเรียกว่า Order of the Silver Dawn เป็นคนละพวกกับพวก Silver Hand ในภาคสกายริมนะครับ แต่เป้าหมายเดียวกัน คือออกตามล่าและกำจัดมนุษย์หมาป่านั่นเอง ซึ่งพวก Silver Hand ในสกายริมจะบอกว่าเป็นคนที่อุทิศตัวพิทักษ์ชาวบ้านจากมนุษย์หมาป่าก็เรียกได้ไม่เต็มปากนักครับ พวกนี้คือโจรป่าที่ชื่นชอบในการล่ามนุษย์หมาป่าเฉยๆครับ คือต่อให้เราไม่ใช่มนุษย์หมาป่า พวก Silver Hand ก็จะโจมตีเราทันทีที่มองเห็นครับ ตามนิสัยของโจรห้าร้อยที่มีแฟชั่นเป็นของตัวเอง คล้ายๆกับพวก Forsworn นั่นแหละครับ คือเป็นโจรป่าที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนื่องจากชอบล่ามนุษย์หมาป่าโจรห้าร้อยอัปเกรดพวกนี้จึงใช้อาวุธและชุดเกราะที่มีส่วนผสมของแร่เงินครับและพกยารักษาได้ทุกโรค Cure Condition อยู่เสมอครับซึ่งพวก Silver Hand ในเกมภาค Skyrim กำลังพยายามรวบรวมชิ้นส่วนที่แตกของ Wartrait ขวานศึกคู่ใจของ อีเยสกาโมที่ใช้สร้างขึ้นมาจัดการกับพวก Snow Elf Farmer ในช่วงที่ Farmer บุกเผาบ้านเผาเมืองชาวนอร์ทที่ซาท่าในอดีตสร้างโดยลูกชายของ อีเยสกาโมนั่นแหละครับหลังจากถูกพวก Farmer ลอยโจมตีตอนกลางคืนวันต่อมาตัวขวาน Wartrait ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้ทันที Wartrait คือขวานศึกที่ปลุกเสกเวทมนต์มาเพื่อจัดการเอลฟ์โดยเฉพาะครับโดยจะสร้างความเสียหายต่อเผ่าเอลฟ์ได้มากกว่าเผ่าอื่น หนึ่งจุดสอง เท่าคือฟันเอลฟ์แล้วเข้าลึกกว่าเผ่าอื่นนั่นเองและดีไซน์ที่เป็นหน้าคนกำลังแหกปากอยู่ตรงกลางระหว่างใบขวานทั้งสองข้างก็คือหน้าเอลฟ์ที่กรีดร้องเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ที่เป็นเอลฟ์นั่นแหละครับแสดงให้เห็นว่าชาวนอร์ทไม่ได้เกลียดขี้หน้าเอลฟ์เพราะดูแคลนวิทยาการศิลปะทางเวทมนต์เพียงอย่างเดียวแต่เมื่อครั้งในอดีตชาวนอร์ทแล้วก็เอลฟ์เนี่ยเคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาก่อน ปัจจุบันตัวขวานวอร์เทรดชำรุดแล้วก็แตกออกจากกันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพราะสงครามรอบนั้นฝั่งชาวนอร์ทที่นำโดยอีเอสกาโมนี่เป็นฝ่ายแพ้ครับแล้วก็ซมซานกลับทวีปแอดโมราไปก่อนจะกลับมาเอาคืนจนชนะในรอบที่สองซึ่งพวกซิลเวอร์แฮนด์เนี่ยจะรวบรวมเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยของขวานวอร์เทรดไปทำไมคนรักแมวไม่รู้ครับแต่ถ้ารวบรวมครบแล้วเอามาซ่อมให้ขวานกลับมาเป็นเหมือนเดิมตัวขวานวอร์เทรดจะใช้เปิดประตูสุสานหลุมศพของอีเยสกาโมได้ขวานมีประโยชน์สองอย่างครับคือเอาไปบวกกับพวกเอลฟ์แล้วก็เปิดประตูสุสานถ้าให้คนรักแมวเดาพวกซิลเวอร์แฮนด์น่าจะอยากปล้นสุสานหรือไม่งั้นก็อยากได้ขวานเต็มๆไปขายเอาเงินหรือไม่ก็ทำแม่งทั้งสองอย่างนั่นแหละครับตามภาษาโจรห้าร้อย ถ้าจะให้พูดถึงมนุษย์หมาป่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับเพราะตัวเฮอร์ชินี่เนี่ยให้พรไปทั่วในยุคที่สองแล้วก็พรมนุษย์หมาป่ายังติดต่อกันได้ผ่านการกัดหรือข่วนตะบจากมนุษย์หมาป่าถ้าไม่ตายซะก่อนเหยื่อที่รอดชีวิตจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าตามไปด้วยเหตุนี้จากพรเลยกลายเป็นคำสาปนั่นเองครับคนที่อยากเป็นก็เรียกว่าพรคนที่ไม่อยากเป็นก็เรียกว่าคำสาปแต่มีวิธีกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้อีกแบบหนึ่งครับคือการดื่มเลือดมนุษย์หมาป่าเข้าไปสืบทอดกันเป็นประเพณีเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบแบบกองโจรเพราะการแปลงร่างแบบจะจะสู้กันแบบมีศักดิ์ศรีซึ่งซึ่งหน้าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ครับชาวบ้านรังเกียจคือชาวบ้านนี่ไม่มีใครยอมรับคนเป็นมนุษย์หมาป่านะครับโดยเชื่อว่ามนุษย์หมาป่าที่ตายไปวิญญาณจะเข้าไปอยู่ใน Hunting Ground ซึ่งเป็นโลกหลังความตายของเฮอร์ชินี่นั่นเองซึ่งเราจะได้เห็นประเพณีการสืบทอดมนุษย์หมาป่าได้ใน faction The Companion นั่นเองครับคนรักแมวเคยทำบทสรุป The Companion เอาไว้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่างที่รู้กันครับว่า The Companion ก่อตั้งโดย อี เอส กาโม วีรบุรุษของชาวนอร์สโดยตำแหน่งหัวหน้ากิลด์ในยุคแรกก็คือ อี เอส กาโม นั่นแหละครับผ่านมาหลายร้อยปีเปลี่ยนหัวกิลด์ไปหลายคนจนกระทั่งในยุคที่สามตอนปลายๆในสมัยหัวกิลด์ที่ชื่อเทราฟี่ตัวเทราฟี่นั้นได้รับเอาพลังมนุษย์หมาป่ามาจากแม่มดสำนักเกรนโมโลวิทครับแล้วก็เริ่มประเพณีสืบทอดพลังมนุษย์หมาป่าในกิลด์ The Companion ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คือในกิลด์ The Companion เนี่ยจะมีระดับของสมาชิกอยู่นะครับมีนักรบฝึกหัดที่เพิ่งจะเข้ากิลด์ได้ไม่นานแล้วก็พวก The Circle ที่เป็นนักรบยอดฝีมือและระดับใหญ่ที่สุดก็คือตำแหน่งหัวหน้ากิลด์ที่เรียกว่า Harbinger ซึ่งพรมนุษย์หมาป่าจะสืบทอดกันตั้งแต่ระดับ The Circle เป็นต้นไปครับแต่ปัจจุบันในเกมซึ่งเป็นยุคที่สี่หัวหน้ากิลด์คนปัจจุบันก็คือโค้ดเหล็กซึ่งตัวโค้ดเหล็กนี่ต้องการจะถอนคำสาปมนุษย์หมาป่าออกจากตัวครับด้วยเหตุผลว่ามนุษย์หมาป่าตายไปก็ต้องไปล่าสัตว์ใส่เบ็ดยามใส่ยิงหนูกันที่ Hunting Ground ชั่วนิรันดร์กับเฮอร์ชินี่ Daedric Prince พระบิดาแห่งมนุษย์หมาป่าแต่อีเยสกาโมที่เป็นผู้ก่อตั้งตายไปก็ไปอยู่เซเวนการ์ดสวรรค์ปกติของชาวนอร์สซึ่งถ้าเป็นมนุษย์หมาป่าก็ไปอยู่กับบรรพบุรุษไม่ได้โค้ชเหล็กจึงขอให้เราหาทางถอนคำสาปให้เขาและเราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะถอนคำสาปให้แค่โค้ชเหล็กตัวหัวหน้ากิลด์หรือถอนคำสาปให้สมาชิก Companion ทุกคนซึ่งถ้าถอนคำสาปให้ทุกคนก็เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของการสืบทอดพรมนุษย์หมาป่าในกิลด์ The Companion ก็เป็นได้ครับพวกสำนักแม่มดเกรนโมโลวิทนี่ก็หัวใสนะชักชวนคนให้เป็นมนุษย์หมาป่าสร้างโรคขึ้นมาแล้วก็เปิดสำนักรักษาไม่รวยก็ให้มันรู้ไป มนุษย์หมาป่ามีหลายชนิดครับจริงๆไลแคนในจักรวาล The Elder Scrolls ก็มีหลายแบบครับมนุษย์หมาป่ามนุษย์หมีป่ามนุษย์จระเข้ป่าต่างๆนานาซึ่งในคลิปนี้คนรักแมวจะพูดแค่มนุษย์หมาป่าเท่านั้นนะครับเพราะมีหลายสายพันธุ์ลักษณะนิสัยก็จะต่างกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับพรด้วยครับบางรายเปลี่ยนร่างแค่คืนพระจันทร์เต็มดวงบางรายเปลี่ยนร่างทุกคืนบางรายเปลี่ยนร่างแบบสุ่มไม่สามารถเดาได้บางรายเปลี่ยนร่างแล้วก็ควบคุมตัวเองได้แต่บางรายเปลี่ยนร่างแล้วก็ฆ่าแหลกแบบไร้สติสัมปชัญญะเลยก็มี ซึ่งพวกที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยแก้ไขด้วยการสวมแหวนของเฮอร์ชินี่ได้ครับถ้าใส่แหวนอยู่อาการที่ไม่พึงประสงค์ก็จะหายไปว่ากันว่าคนปกติที่ไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่าถ้าสวมแหวนของเฮอร์ชินี่เนี่ยก็จะสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ครับซึ่งจริงไม่จริงคนรักแมวไม่รู้ครับไม่เคยลอง มนุษย์หมาป่าแบ่งใหญ่ๆได้สามประเภทครับ คือ Beastman ที่เป็นคนละ Beastman กับคาจิตมนุษย์แมวหรือว่าอาโกเนียนมนุษย์กิ้งก่านะครับมนุษย์หมาป่าประเภท Beastman จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ปกตินี่แหละครับเพียงแต่ว่ามีขนแล้วก็หน้ายาวเป็นหมายื่นออกมาตัว Beastman ค่อนข้างจะมีสติปัญญาแล้วก็ความเป็นมนุษย์อยู่มากครับทำมือร่ายเวทได้ด้วยประเภทต่อมาก็คือ Werewolf Lord Werewolf Lord จะมีรูปร่างคล้ายๆกับ Beastman ตัวเมื่อกี้ครับแต่หลังตรงดูสง่างามแล้วก็มีเวทมนต์ที่ทรงพลังกว่า Beastman มากครับสมัยก่อนมี Werewolf Lord คนหนึ่งครับนามว่าโวโคซาโวโคซาเป็นคนเผ่าคาจิตมนุษย์แมวที่ถือครองพรมนุษย์หมาป่าประเภท Werewolf Lord ว่ากันว่าโวโคซามีพลังมากถึงกับทำให้มนุษย์หมาป่าตัวอื่นรอบตัวเธอตกเป็นบริวารโดยไม่อาจปฏิเสธได้กันเลยทีเดียว Werewolf Behemoth Werewolf Behemoth เป็นมนุษย์หมาป่าที่เราคุ้นเคยกันในภาคสกายริมครับเพราะทั้งเกมมีแค่ชนิดเดียวไม่รู้ว่าในยุคที่สี่เนี่ยเขาฮิตเป็นเบฮิมอสกันหรือผู้พัฒนาขี้เกียจปั้นโมเดลสายพันธุ์อื่นกันแน่ซึ่งในยุคแรกๆมนุษย์หมาป่าเบฮิมอสคือพรจากเฮอร์ชินี่สำหรับนักล่าที่เก่งกาจเข้าตาเท่านั้นครับเกิดเป็นโคตรสัตว์ประหลาดหมาป่าตัวใหญ่ยืนสองขาสีดำทะมึนดูน่าเกรงขามมนุษย์หมาป่าพวกนี้มีพละกำลังที่มากหนังหนาแล้วก็มีความว่องไวต่อให้ขี่ม้าหนีก็ไม่ทันครับโดนแดกแน่นอนเพราะเบฮิมอสวิ่งเร็วกว่าม้า แม้ตำราจะกล่าวไว้ว่า มนุษย์หมาป่าที่ตายไป จะได้ไปสนุกกับการล่าสัตว์ใส่เบ็ดยามใส่ดักหนูกันที่ Hunting Ground มิติที่เฮอร์ชินี่พระบิดาของมนุษย์หมาป่าได้สร้างเอาไว้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปครับ เพราะนักบวชจากมอดสำนัก Mod Priest ที่ศึกษาคัมภีร์ The Elder Scrolls คนหนึ่งเคยกล่าวว่า Hunting Ground โลกหลังความตายที่เชื่อกัน มันมาจากนิทานหรือกวีที่แต่งขึ้นเท่านั้นครับ หาใช่ความจริงไม่ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปเชื่อถือ Daedric Prince เทพจากมิติออบลิเวียน โดยเฉพาะเฮอร์ชินีบิดาแห่งมนุษย์หมาป่าองค์นี้ เพราะถ้าดีจริงคงจะไม่มาเสือกสร้างพรอันตรายจนวุ่นวายในมิติอื่นแบบนี้ Vampirism หรือ Vampire ถูกจัดว่าเป็นโรคติดต่อ และเสมือนเป็นคนตายที่ฟื้นคืนชีพเป็น undead เป็นที่น่ารังเกียจของชาวบ้านชาวช่อง ส่วนจะเป็น undead จริงไหม ก็ยังเป็นเรื่องที่คลุมเครืออยู่ครับ เพราะมีหลายคนหลังจากติดเชื้อก็ยืนยันว่าหัวใจยังเต้นอยู่ แต่บางคนก็บอกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นไปนานแล้ว แม้โรค vampirism จะรักษาได้แต่ก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะไม่มีใครอยากเข้าใกล้ด้วยความรังเกียจกลัวจะเป็นโรคติดต่อ ยิ่งถ้าอาการกำเริบจนแสดงผลออกมาทางกาย หน้าซีดเขี้ยวยาวตาแดง ชาวบ้านถึงกับขนาดทนรังเกียจไม่ไหวชักมีดออกมาไล่ฟันกันเลยทีเดียวครับ Vampire กำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคแรก เนื่องจากมีชีวิตอมตะไม่แก่ไม่ตาย ถ้าไม่ถูกฆ่าไปซะก่อน ในยุคที่สองและสามมี Vampire หลายตน ที่เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ขุนนาง ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ ลองคุณอยู่ได้สักพันปีดิสร้างเนื้อสร้างตัวทำธุรกิจ หรือเป็นข้าราชการ มีเวลาขนาดนั้นไม่ประสบความสำเร็จก็ให้มันรู้ไป เรื่องนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์สองมาตรฐานขึ้นในยุคที่สองที่สามครับ ชาวบ้านฟินน้ำแตกกับกวีโรแมนติก เรื่องราวความรักของ Vampire ผู้สูงศักดิ์กับชาวบ้านผู้ต่ำต้อย ในขณะเดียวกันถ้าเจอ Vampire ยาจกก็พร้อมจะชักมีดไล่ฟันทันที โดยขั้นแรกคนรักแมวจะพาไปรู้จักกับ Daedric Prince องค์หนึ่งครับ Daedric Prince คือเทพทางฝั่งออบลิเวียนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องส้นตีนอะไรเลยกับทางฝั่งมูนดัตครับ มูนดัตนี่ก็คือมิติโลกปกตินะ เป็น Daedric Prince ที่ชื่อว่า Molag Bal Molag Bal มีหลายฉายาครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งการครอบงำ เทพแห่งการกินเลือด เทพแห่งธาตุ เป้าหมายหลักของ Molag Bal ในการเข้ามาเสือกในฝั่งมูนดัตก็คือการเก็บเกี่ยวมนุษย์ เพื่อบริโภคเป็นอาหาร และร่างกายที่เหลือก็จะเอาไปเป็นบริวารรับใช้ โดยวิธีการเก็บเกี่ยววิญญาณมนุษย์ของ Molag Bal ก็คือการยุแยงตะแคงรั่วให้คนตีกัน ให้พรคนที่นับถือไปฆ่าคนอื่น สร้างความเกลียดชัง พอสาวกที่นับถือตัวเองตายไป เขาก็จะได้วิญญาณนั่นเองครับ โดย Daedric Prince แต่ละตนจะมีมิติของตัวเองนะครับทำนองเดียวกันกับตัวเฮอร์ชินีพระบิดาของมนุษย์หมาป่าที่มีมิติ Hunting Ground เป็นของตัวเอง โดยมิติส่วนตัวของ Molag Bal ก็คือโครฮาร์เบอร์ท่าเรือเยือกแข็งที่ที่ท้องฟ้าเป็นไฟประไลกัน แต่บนดินที่เต็มไปด้วยเลือดและซากศพกลับมีสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ มนุษย์ผู้ใดที่เหยียบเข้ามาในดินแดนนี้ จะถูก Molag Bal ดึงวิญญาณไปแดกเหลือแต่ร่างที่ว่างเปล่า ยืนเอ๋อเหม่อลอยทำงานงกงกให้ Molag Bal ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เรียกได้ว่าใช้งานมนุษย์แบบโคตรคุ้มค่าโคตร save cost กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเราสามารถไปทัวร์โคฮาร์เบอร์ได้ในเกม The Elder Scrolls Online ครับ ว่ากันว่า Molag Bal ได้ทำการข่มขืนนักบวชสาวแห่งลัทธิบูชาอาเค หนึ่งในเอดาผู้สร้างโลกคนหนึ่ง ซึ่งผลของมันก็ทำให้นักบวชสาวคนนั้นเป็น Vampire คนแรกครับ พร้อมกับฉายาใหม่ของ Molag Bal ว่าเป็น king ยอดนักเย็ด แต่พอสืบสาวประวัติศาสตร์ลงไปเก่าเข้าเก่าเข้ากับพบว่า Vampire ทุกตนไม่ได้เป็นลูกหลานหรือติดเชื้อจากนักบวชสาวคนนี้ทั้งหมดครับ คือ Vampire มันเป็นโรคติดต่อนะ แสดงว่าจริงๆแล้วการสร้าง Vampire ไม่ใช่แค่การเอากันอย่างเดียวครับ จากบันทึกของลัทธิบูชา Molag Bal ดูเหมือน Molag Bal จะทำให้ผู้ที่พ่ายแพ้จากการต่อสู้กับเขากลายเป็น Vampire หรือไม่ก็ให้พรโดยตรงจากสาวกที่เข้าตา แล้วว่ากันว่านอกจากพรของ Daedric Prince แล้ว Vampire บางพวกก็เกิดขึ้นจากการทดลองเวทมนต์นอกรีตโดยฝีมือมนุษย์ด้วยกันเอง ที่ส่วนใหญ่ชื่นชอบทางนี้แล้วก็เป็น Vampire ด้วยเจตจำนงของตัวเอง แถมยังไม่พอ ด้วยฝีมือมนุษย์นี้ยังมีการปรับแต่งพันธุกรรม Vampire จนเกิดเป็น Vampire สายพันธุ์พิเศษขึ้นมาเพิ่มความชิบหายให้มิติมูลดัตขึ้นอีก ซังกุยนาเรแวมพิริสคือชื่อเต็มของโรค Vampire ในดินแดนสกายริมครับจริงๆ Vampire มีหลายสายพันธุ์นะครับคล้ายๆกับโควิด สิบเก้า นี่แหละแต่ละพื้นที่แต่ละดินแดนก็จะแตกต่างกันไปซึ่งในคลิปนี้คนรักแมวจะพูดแค่ซังกุยนาเรแวมพิริสที่พบในดินแดนสกายริมเท่านั้นนะครับ มันเป็นโรคติดต่อที่มี Vampire เป็นพาหะครับแล้วก็แพร่เชื้อด้วยการโจมตีกัดข่วนดูดเลือดโดยเฉพาะเวท Vampiric Drain ที่จะพ่นควันแดงๆใส่เหยื่ออันนี้มีโอกาสติดเชื้อถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับเมื่อติดเชื้อไปแล้วร่างกายของผู้ป่วยจะเปลี่ยนไปแบ่งเป็นสี่ระดับโดยระดับจะเพิ่มขึ้นถ้า Vampire ตัวนั้นอดอยากไม่ยอมดูดเลือดโดยเชื้อจะมีเวลาฟักตัวอยู่สามวันครับด้าน gameplay ก็จะมีข้อความเตือนว่าตัวละครของเราหิวน้ำแล้วก็แพ้แสงพร้อมกับไฟกระพริบสีแดงๆวาบๆบนหน้าจอซึ่งภายในสามวันนี้เราสามารถดื่มยา clear condition หรือไปสักการะศาลเทพเจ้าต่างๆเพื่อจะหายจากอาการที่เป็นได้ครับแต่ถ้าผู้เล่นเพิกเฉยไม่ยอมหาทางรักษาครบสามวันตัวละครของเราจะกลายเป็น Vampire ครับพอเป็น Vampire ไปแล้วก็จะมีอาการแพ้ไฟและอ่อนแอตอนกลางวันแต่ก็ได้ความต้านทานไอเย็นและก็แข็งแกร่งในเวลากลางคืนครับและถ้าไม่ยอมกินเลือดร่างกายจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามความตายอดตายอยากของเราไปเรื่อยๆครับผิวก็จะเริ่มซีดเขี้ยวก็จะเริ่มยาวตาก็จะแดงก่ำและเมื่อชาวบ้านจับสังเกตได้ว่าไอ้นี่แม่งเป็น Vampire นี่หว่าเขาก็จะพาพวกมากระทืบทันทีครับซึ่งอาการตายอดตายอยากหน้าซีดเป็นผีตาแดงนี้บรรเทาด้วยการไปดูดเลือดชาวบ้านครับเมื่อได้กินเลือดผิวพรรณก็จะกลับมากระจ่างใสใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านได้ต่อไปแต่ตัว Vampire นี่ยิ่งอดอยากฟันยาวนี่ยิ่งแข็งแกร่งนะครับแค่มีปัญหากับชาวบ้านเฉยๆส่วนการดูดเลือดก็มีหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการลอยขึ้นบ้านชาวเมืองย่องไปกัดคอลอยกัดคอคู่หูขณะนอนหลับแต่งงานเลี้ยงเมียเลี้ยงผัวไว้เป็นอาหาร และใน ดี แอล ซี Dawnguard จะเพิ่มระดับ Vampire Lord เข้ามาครับเป็นระดับที่ไม่ได้เกิดกับ Vampire ทุกตนโดย Vampire Lord นี่จะเป็นพลังที่จะส่งต่อจาก Vampire Lord คนเก่าไปสู่คนที่ร่างกายและจิตใจมีความแข็งแกร่งเท่านั้นครับตาสีตาสาไปรับพลังมาร่างกายไม่พร้อมนี่สู่ขิตไปง่ายๆเลยว่ากันว่าคนที่เป็น Vampire Lord คนแรกเขาได้พรจาก Molag Bal โดยตรงเลยครับคัดเลือกจากบรรดาสาวกที่แข็งแกร่งเข้าตานั่นเองครับใน ดี แอล ซี ตัวนี้คนที่สามารถส่งพลัง Vampire Lord ให้เราได้ก็คือฮากอน Vampire หัวหน้ากลุ่มวอร์คีฮาแล้วก็เซรีน่าลูกสาวของฮากอนนั่นเองครับ ซึ่งความสามารถพิเศษในการเป็น Vampire Lord ก็คือการแปลงร่างเป็นโคตรปีศาจค้างคาวตัวใหญ่และมีปีกที่ช่วยในการวิ่งฟังไม่ผิดครับมีปีกแล้วช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นมีความสะบัดปีกเพื่อเพิ่มแรงส่งอันนี้กูแถให้แล้วนะปีกพ่องช่วยในการวิ่งซึ่งต่อให้เป็น Vampire Lord ก็ต้องหลอยดูดเลือดชาวบ้านอยู่ดีครับเพื่อเลี้ยงระดับเชื้อให้อยู่ในอาการที่เหมาะสม Vampire Lord ที่ตายอดตายอยากหลอดพลังชีวิตจะหดสั้นแล้วก็ร่างกายจะค่อยๆซูบผอมส่วนสูงจะลดลงเรี่ยวแรงจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าไม่ได้แปลงร่างเป็นโคตรค้างคาวชาวบ้านก็จะไม่โจมตีเราในร่างมนุษย์ครับไม่เหมือนพวก Vampire สามัญชน ส่วนการรักษาให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเราจะต้องไปตามหาคนชื่อฟาริออนจากเจ้าของบาร์ขายเหล้าในเมืองต่างๆเมื่อได้เจอกับฟาริออนเขาจะขอ Black Soul Gem ที่พลังวิญญาณเต็ม max จากเราเพื่อไปทำพิธีรักษา Vampire ครับแต่ก่อนไปต้องดูดเลือดให้หน้าตาดีๆก่อนนะครับในกรณีที่เราเป็น Vampire ยาจกนะถ้าอดอยากเป็นผีฟันยาวซีซัวเข้าไปถามนี่โดนกระทืบง่ายๆเลยนะครับตัวฟาริออนเองก็ไม่เว้นครับเดินตาเหลี่ยมมากๆสีแดงกำมานี่แกชักมีดใส่ทันทีเลยนะบอกเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับคือรับพลังมนุษย์หมาป่าจาก guild Companion หายจากการเป็น Vampire แล้วก็หันมาเป็นมนุษย์หมาป่าแทน Vampire Lord ก็หายครับกลับกันถ้ามนุษย์หมาป่าได้รับพลัง Vampire Lord ก็จะหายจากการเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วก็กลายเป็น Vampire แทนงงไหมไม่งงนะซึ่งทั้งมนุษย์หมาป่าแล้วก็ Vampire เนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันได้ทุกโรคครับเพราะตัวเองก็ป่วยอยู่แล้ว เนื่องจาก Vampire เป็นอมตะมีชีวิตอยู่ยาวนานหลายๆดินแดนจึงมี Vampire เป็นชนชั้นสูงชนชั้นปกครองซึ่งวิธีปกครองก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละดินแดนครับซึ่งในคลิปนี้คนรักแมวจะเล่าถึงตระกูลวอร์คีฮา Vampire เชื้อเจ้าในดินแดนสกายริมครับ ว่ากันว่าเดิมทีตระกูลวอร์คีฮานั้นอาศัยอยู่ทางทิศตะวันออกในดินแดนสกายริมจากบันทึกเล่มหนึ่งในเมืองซาลิทูดได้เขียนเอาไว้ว่าตระกูลวอร์คีฮาอยู่มาตั้งแต่ยุคที่หนึ่งโดยเรียกตัวเองว่าสโนบัตตามสภาพภูมิอากาศของสกายริมที่หนาวเย็นซึ่งในยุคนั้นนี่ตระกูลวอร์คีฮานี่กำลังสร้างปราสาทของตัวเองอยู่ครับแล้วก็จับชนพื้นเมืองมาเป็นแรงงานทาสซึ่งในขณะที่ตระกูลนี้ปกครองชาวบ้านอยู่ก็มีเหตุการณ์ Vampire บุกโจมตีหลอยคนไปซอยจุอยู่เป็นประจำครับและมาความแตกตอนที่แรงงานพื้นเมืองทำงานสร้างปราสาทจนหมดแรงตายร่างที่ถูกส่งกลับไปให้ญาติกลับเป็นร่างที่ถูกดูดเลือดออกจนหมดจนมีเสียงซุบซิบนินทาของชาวบ้านว่าเจ้าผู้ปกครองพวกนี้ต้องเป็น Vampire แน่ๆ หลังจากปราสาทสร้างเสร็จ เหตุการณ์ Vampire บุกหลอยจับตัวชาวบ้านเวลากลางคืนก็ค่อยๆเว้นระยะห่างครับ จากที่บุกมาหลอยทุกคืน เป็นสามวันครั้งอาทิตย์ละครั้ง บางเดือนก็มีครั้งเดียว แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดครับทำให้ชาวบ้านนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง จนกระทั่งการมาของเลดี้แอนโกรินแห่ง clan เดเรนีเอลสาวอันเมอร์ที่อ้างว่าสามารถจัดการกับตระกูล Vampire เชื้อเจ้านี้ได้ โดยขอรับค่าจ้างเป็นปราสาทของ Vampire นี่แหละอยากได้แค่นี้ หลังจากเธอเข้าไปในปราสาทเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็เห็นควันพวยพุ่งออกมาจากตัวปราสาท แล้วก็ไม่เคยมีการอาละวาดจาก Vampire อีกเลย จนกระทั่งหลายพันปีต่อมา ยุคที่สี่ เวลาปัจจุบันในเกมภาคสกายริม มีคำทำนายจากคัมภีร์ The Elder Scrolls ด้วยฝีมือการถอดรหัสของนักบวชมอดพีทเจ้าเดิม ตีความแล้วว่ายุคที่สี่ จะมีดราก้อนบอลคนสุดท้ายปรากฏตัวขึ้น ในดินแดนสกายริม และดราก้อนบอลคนนี้จะเป็นคนเลือกว่าฝ่าย Vampire ตระกูลวอร์คีฮาหรือกลุ่มนักล่า Vampire ใครจะได้รับชัยชนะ ซึ่งผู้แพ้ก็ต้องหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และดราก้อนบอลคนสุดท้ายก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆครับ ซึ่งก็คือตัวละครของเรานั่นเอง ส่วนกลุ่มนักล่า Vampire ก็คือกลุ่ม Dawnguard ครับ Dawnguard ก่อตั้งขึ้นในยุคที่สองณเมืองริปเตนดินแดนสกายริมนี่แหละครับ ด้วยความที่ว่าลูกชายท่านยานประจำเมืองริปเตนในสมัยนั้นเกิดติดเชื้อ Vampire ขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือตัวพ่อในไม่กล้าสังหารลูกชายตัวเอง เลยตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเพื่อจัดการลูกชายตัวเองโดยเฉพาะ ว่ากันว่าลูกชายของท่านยานสมัครใจติดเชื้อแล้วก็ออกอาละวาดด้วยเจตจำนงของตัวเองครับ เลยไม่มีทางรักษาเพราะว่าเจ้าตัวไม่ยอม หลังจากจบภารกิจจัดการลูกชายท่านยานที่มีข่าวลือว่าล้มเหลว แล้วก็ถูกไล่ออกยกชุด กลุ่ม Dawnguard ได้ออกจากเมืองริปเตนแล้วก็ตั้งตัวเป็นสมาคมนักล่า Vampire ต่อไป แต่ด้วยความที่ยุคหลังๆใน Vampire เริ่มจะอยู่เป็น แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเดือดร้อน กลุ่ม Dawnguard จึงค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำผู้คน มีชาวบ้านพูดถึงอยู่บ้างในแง่ข่าวลือที่ว่ากลุ่ม Dawnguard อาจจะผันตัวไปเป็นโจรป่าอัปเกรด เหมือนพวก Forsworn หรือว่าพวก Silverhand ไปแล้วก็เป็นได้ ซึ่งไม่จริงครับ เพราะในยุคที่สี่ ที่ดราก้อนบอลคนสุดท้ายปรากฏตัวขึ้น ตามคำทำนายเหล่า Vampire ก็ออกอาละวาดอีกครั้ง และกลุ่ม Dawnguard ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับป้อมปราการขนาดใหญ่ใกล้เมืองริปเตนทันทีครับ ไม่รู้แม่งสร้างตั้งแต่ตอนไหน ผจญภัยหลายปีไม่เคยเห็น พอลง ดี แอล ซี ปุ๊บก็โผล่ขึ้นมาทันที ซึ่งก็เป็นหน้าที่เราครับว่าจะเข้ากับ Dawnguard เพื่อกวาดล้าง Vampire หรือจะรับพลัง Vampire Lord เพื่อพิสูจน์ว่ามีปีกแล้ววิ่งเร็วขึ้นจริงไหม เอาละครับ รู้จัก Vampire Lord มาพอสมควรแล้ว ต่อไปคนรักแมวจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ Vampire สายพันธุ์อื่นๆบ้างครับ ว่า Vampire ทั่วอาณาจักรเทมเรียว แต่ละดินแดนมีสายพันธุ์ Vampire แบบไหนบ้าง Pure Blood Vampire หรือ Vampire เลือดบริสุทธิ์ เป็น Vampire ที่ได้รับพรจาก Molag Bal โดยตรงครับ เนื่องจากได้รับพรโดยตรงจาก Daedric Prince Vampire เลือดบริสุทธิ์พวกนี้ จึงมีพลังมากกว่า Vampire ยาจกติดโรคฟันยาวแบบเห็นได้ชัดครับ แถมยังเอากันออกลูกมาเป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ได้ตามสายเลือดอีกต่างหาก เราจะได้เห็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ใน ดี แอล ซี Dawnguard จากตระกูลวอคีฮานั่นเองครับ เป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์ แถมยังถือครองพร Vampire Lord อีกต่างหาก ว่ากันว่าลอร์ดฮากอนสังเวยคนบริสุทธิ์เป็นพันคน เพื่อแลกกับความอมตะจาก Molag Bal เขาจึงได้รับพรโดยตรง กลายเป็น Vampire เลือดบริสุทธิ์นั่นเองครับ Blood Scion เป็นผลงานจาก Lamae Bal ฟาส Lamae Bal ฟาสก็คือนักบวชสาวลัทธิบูชาเอดาอาเคนั่นเองครับ ที่ถูก Molag Bal ข่มขืนกลางพงหญ้าแห่งหนึ่งในดินแดนสกายริม พอสำเร็จความใคร่เรียบร้อย ไอ้ชั่ว Daedric Prince Molag Bal ก็ได้หยดเลือดของตัวเอง ลงตรงคิ้วของ Lamae Bal ฟาสจนเธอกลายเป็น Vampire ตัวแรกในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานครับ ชาวบ้านที่เดินเก็บเห็ดหาของป่าแถวนั้น ก็ได้พบตัวลาแมนอนสลบอยู่ในป่า ก็เลยแบกร่างเธอกลับหมู่บ้าน แต่เมื่อสังเกตว่าแผลตามตัวของเธอสมานรักษาตัวเองรวดเร็ว ผิดปกติ ราวกับเป็นพลังของปีศาจ ชาวบ้านจึงตัดสินใจก่อไฟเผาร่างเธอก่อนที่จะตื่นขึ้น แต่ Lamae Bal ฟาสกลับเดินออกมาจากกองไฟหน้าตาเฉย พร้อมทั้งอาละวาดฆ่าเด็กและผู้หญิงไล่ข่มขืนผู้ชาย จนหมดหมู่บ้าน เมื่อได้สติ Lamae Bal ฟาสก็พยายามสวดมนต์ให้เทพอาเคช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากเทพเจ้าครับ ภายหลังเธอจึงก่อตั้งลัทธิ Vampire ด้วยคำสาปแช่ง Molag Bal ไอ้ชั่วที่ทำให้เธอกลายเป็นปีศาจ แล้วก็สาปแช่งเทพที่เคยนับถือ เทพอาเคที่ไม่เคยช่วยเหลือ ซึ่ง Vampire สาวกของเธอจะถูกทำพิธีดัดแปลงร่างกาย ให้เป็น Scion Blood ที่ทรงพลัง ไม่ต่างจากพวกเลือดบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวครับ และเชื้อ Vampire ของ Lamae Bal ฟาสยังสามารถแพร่เชื้อไปยังร่างทาสที่ถูก Molag Bal เอาวิญญาณไปแดก เหลือแต่ร่างเปล่าๆเอาไว้ใช้งานที่โครนฮาร์เบอร์ เพื่อตัดกำลัง Molag Bal ให้ขาดคนงานก่อสร้างได้อีกด้วย Bloodfiend เป็น Vampire ที่ดุร้ายโดยธรรมชาติสายพันธุ์ครับ พอได้รับเชื้อ Vampire ก็จะอาละวาดบ้าคลั่งด้วยความสนุกสนาน พวกนี้ติดเชื้อแล้วออกอาการเร็วกว่าชาวบ้านครับ ปกติ สาม วันเปลี่ยน แต่ Bloodfiend อาจใช้เวลาเร็วกว่านั้นครับ แถมยังไม่พอ แม้จะถูกดูดเลือดจนแห้งตายคาเตียง ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นนี่เหยื่อนี่สู่ขิตไปแล้วครับ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้เหยื่อจะลุกขึ้นมาเป็น Vampire สายพันธุ์ Bloodfiend ต่อไป ในยุคที่สามในดินแดนไซโลดิล มีขุนนางคนหนึ่งครับ ชื่อท่านลอร์ดโลวิดิคัส ลอร์ดโลวิดิคัส จู่ๆก็พลั้งปากบอกเมียตัวเองว่าเป็น Vampire ครับ ก็เลยถูกเมียขังไว้ในปราสาท จนค่อยๆอดอยากแล้วก็บ้าคลั่ง พังปราสาทตัวเอง แถมลูกในท้องของเมียก็เป็น Vampire ตามพ่อไปด้วย ชิบหายเพราะปากแท้ๆเลย Bloodknight หรือว่า Vampire อัศวิน เป็นฝีมือของ Vampire ขุนนางในดินแดนสกายริมยุคที่สองครับ ชื่อเกรมัวคริปก่อนจะเป็น Vampire นี่เธอเคยเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ช่ำชองมาก่อน พอได้เป็น Vampire ก็เลยลองวิชาด้วยการเอาพลังงานอาร์เชอร์พลาสมามาใช้กับ Vampire หลายสายพันธุ์รวมเข้าด้วยกัน ผลที่ได้ก็คือ Vampire Knight ที่แข็งแรงกว่ารวดเร็วกว่า แถมยังกลืนร่าง Vampire ตัวอื่นมาเป็นพลังของตัวเองได้อีกต่างหาก แม้จะได้ชื่อว่าอัศวินราวกับว่าถูกฝึกมาเป็นอย่างดี แต่พวก Bloodknight กลับมีพฤติกรรมไม่ต่างจากสัตว์ป่าที่ใช้สัญชาตญาณในการล่าเพียงอย่างเดียวครับ ไร้ความคิดไร้การวางแผนเป็นเหตุเป็นผล